เต่าพญานาค
อ๋อ ยายเคยฝันอีหยังอยู่บ่
บ่
ติ
ยายฝันตั้งแต่ขุดขี้ดินเฮ็ดใหม่ๆพู้น ก็บ่นานละเพิ่นไปบอกเลยได้ลูก
อ๋อ
เป็นอันนั้นไปบอกเลย
ยาย
ก็ได้อยู่5-6 หมื่นอยู่
โอ้ยายน่ะบ่
เออ
โอ้ถือหวยติ
เออถึงหวยบัดนี้ว่าถือเท่าละ40
ทั้ง
50ก็เรื่อยๆนั่นพาใหญ่บ่ลูกบัดนี้เด้อ
อ๋อประเทศองค์พญาเอกสร้างพญาเอกยายบอกเลยอันนี้อยู่บ้านอีหยังอำเภออีหยังเมืองอีหยัง
ที่สร้างพระ แม่ นี่นะ
แม่น
อันอยู่บัดประเดิดหน่อยที่ลูก วัดไตรสามัคคี
บ้านประเดิดน้อย
ประเดิดน้อย ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
โอเคครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆยาย
จ้ามาแต่ทางไหนล่ะลูก
เดี๋ยว มาแต่ปากเซ่ครับมาแต่ฝั่งลาว
โอ้พังลาวมั้งอ๋อจ้า
ครับผม โอ้โหเห็นภายนอกก็งดงามพี่น้องเอ๋ยนะ สวัสดีครับพี่น้องครับนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามพี่น้องสวยงาม อันนี้จะเป็นเกาะนาคเมืองบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศภายด้านนอกพี่น้องเอ๋ยนะครับบ่าวโบจะเก็บบรรยากาศภายด้านนอกให้พี่น้องเบิ่งสะก่อนนะฮะความงามและความอลังการของ องค์พญานาคพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าเดินทางมาตั้งแต่กรุงเทพเมื่อวานนี้ นะฮะ จักบ่ฮู้อีหยังเนาะพี่น้องเนาะดลใจให้บ่าวโบอยากมาหรือว่าอยากจะ เดินทางมาวัดแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ งามหลายงามหลายอลังการหลายพี่น้อง โอ้โหมุมนี้อย่างงามเลยพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ถือว่า บ่าวโบอยู่ที่เกาะนะฮะเกาะนาคเมืองบาดาล วัดไตรสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะแลนด์มาร์คที่ สำคัญและก็สวยงามของจังหวัดศรีสะเกษ โอ้โห เชิญเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะเชิญมาเที่ยวนะฮะ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะเกาะนาคเมืองบาดาล แลนด์มาร์คแห่งศรัทธานะฮะคู่วัดไตรสามัคคีจังหวัดศรีสะเกษที่เนรมิตนะฮะ องค์พญานาคและพระพุทธรูปนะครับเต็มพื้นที่อลังการสวยงาม โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย อลังการเลยขนาดเลยทีเดียว นี่คือสถานที่ที่บ่าวโบ้อยากจะมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ งดงาม องค์พญานาคนะฮะ จะเห็นองค์พญานาคที่มี องค์ใหญ่อยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็จะมีองค์เล็กๆนะฮะอีก7รูปนะครับน่าจะเป็น เหล่าบริวารหรือว่าลูกหลานขององค์พญานาคเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความสวยงามและวิจิตรศิลป์นะครับที่ช่างของคนไทยนะฮะ ลงลวดลายเอาไว้นะครับจะมีความยากนะฮะที่ไม่เหมือนใครเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าอลังการเลยทีเดียว ส่วนตัวบาโบแล้วกับโบเรื่องเล่าและข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะเห็นสถานที่สวยงามและตื่นตานะฮะ สิ่งที่ตัวเอง ได้ผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสถึงความงามและวิจิตรศิลป์เนาะพี่น้องเนาะ น้ำกะเขียวขจีมรกตเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โหเพิ่นบอกว่าเป็นวังบาดาลเด้ทุกท่านนะฮะ เกาะนาคเมืองบาดาลเนาะพี่น้องเนาะวัดไตรสามัคคีนะครับ อำเภอนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษ โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเขาได้พี่น้องนะฮะทางเขาไปอย่างเกาะบาดาลเนาะพี่น้องเนาะ มุมนี้จะสวยงามเลยครับมุมนี้จะมองเห็นนะครับน้ำที่เขียวมรกตท่านผู้ชมครับ โอ้โหงดงามเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบเองก็ที่ว่าอยากเก็บภาพวิดีโอนี้ไว้นะครับ เพื่อนะครับ เตือนใจนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้มาเห็นและก็มาสัมผัส ในสิ่งที่สวยงามตระการตา จังหวัดศรีสะเกษก็มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเยอะแยะมากมายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บ่าวโบเองได้มาเห็นและก็สัมผัสด้วยสายตาตัวเอง จากฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับบ่าวโบ้ก็จะไปภายในอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหงดงามมากพี่น้องเอ๋ย
ก็คือนาคมันก็เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาอยู่แล้ว แล้วก็คือทางวัดก็คือต้องการ
โอ้ฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้
สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะเป็นกุศโลบายว่า อย่างน้อยๆก็คือพระพุทธศาสนาพญานาคก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะปั้นพญานาคเยอะก็ตามแต่ว่าเหนือ
สวยงามพี่น้องสวยงามนะครับองค์พระพุทธรูปนะครับลายล้อมด้วยองค์พญานาคนะครับ
สิ่งอื่นใด ของพญานาคก็คือมีองค์พระประธานซึ่งเป็น หลวงพ่อประธานพรซึ่งเป็นพระยืนสูงกว่าพญานาคอยู่เพราะฉะนั้นก็ประวัติคร่าวๆไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่
เดี๋ยวบาบูจะขออนุญาตกราบองค์ พระพุทธรูปก่อนพี่น้องเอ๋ยสาธุสาธุ
เริ่มสร้างแต่ปี ปี 65เริ่มสร้างเมื่อปี 65ก็สำเร็จปี 66ปีที่แล้วก็เปิดพอดี ก็เปิดเรื่อยๆตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วก็มี
จากฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นก็จะมีการ
ศรัทธาสาธุชนมีนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสาย
สร้างองค์พญานาคที่ยังบ่ทันแล้วเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนถ้ำเลยพี่น้องมันเป็นเหมือนถ้ำ
ที่นี่จะเที่ยวฟรี การทำบุญฟรีทางวัดเรามีน้ำดื่มบริการฟรี มีร่มให้ยืนฟรีที่จอดรถก็ฟรีก็เน้นบริการญาติโยมเน้นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเฉยๆไม่ได้คาดหวังว่าคนมาวัดต้องทำบุญกับทางวัดเท่านั้นเท่านี้เราทำนโยบายนี้มาปีกว่าแล้ว ตั้งแต่เปิดวัดนาคทั้งหมดในเกาะ
บาวเองก็ถือว่าเดินทางมาไกลเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
เป็นศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด นับแล้วก็คือประมาณ 14 องค์
แต่มีอีกหนึ่งสถานที่ที่บาวโบอยากไปพี่น้องเอ๋ย
เราเน้นใช้อารมณ์เป็นเกาะ ก็คือขุดบ่อน้ำรอบๆของพญานาคจะอยู่กลางเกาะ เวลาเข้าต้องเดินผ่านสะพานจึงได้ชื่อว่าเป็นเกาะนาคเมืองบาดาล นาคทั้งหมดเนี่ยก็ตามแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดของพญานาคก็คือมีองค์พระประธานซึ่งเป็นหลวงพ่อประธานพรซึ่งเป็นพระยืนสูงกว่าพญานาคอยู่เพราะฉะนั้นก็ประวัติคร่าวๆไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ เริ่มสร้างแต่ปี 65เริ่มสร้างเมื่อปี 65ก็สำเร็จปี 66 ปีที่แล้วก็เปิดพอดี
ท่านผู้ชมบาวโบเองก็ถือว่าได้มาฮอดมาถึงแล้วสถานที่ที่ตัวเองอยากมาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอีกหนึ่งสถานที่จังหวัดศรีสะเกษก็เป็น
ก็เปิดเรื่อยๆตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วก็มีศรัทธาสาธุชนมีนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสาย
วัดที่เป็นวังพญานาคแบบนี้เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ จะเรื่องก็แล้วแต่เดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไปเสาะหาอีกจุดหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็
ตลอดยังไม่มีวันไหนที่ไม่มีคนมา
จะเอาภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านนะฮะเชิญเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเดินทางมาแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ที่นี่จะเที่ยวฟรี การทำบุญฟรีทางวัดเรามีน้ำดื่มบริการฟรี
จังหวัดศรีสะเกษนะฮะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเนาะพี่น้องเนาะเป็นเกาะบาดาลนะฮะ
มีร่มให้ยืมฟรีที่จอดรถก็ฟรีก็เน้นบริการญาติโยม
พญานาคที่สวยงามเลยทีเดียวเนี่ย
เน้นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
ถือว่าบาโบเองเก็บภาพบรรยากาศอาจจะบ่ครบถ้วนนะครับอาจจะบ่ดีอาจจะบ่งามจะได้ก็แล้วแต่ฝากท่านผู้ชมนะครับ
ไม่คาดหวังกับคน มาวัดต้องทำบุญกับทางวัดเท่านั้นจะมีเราทำนโยบายนี้มาปีกว่า
เดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งแต่เปิดวัดนาคทั้งหมดในเกาะ
และก็มาให้กำลังใจบาโบโดยการกดไลค์กันแล้วกันพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการกดข้ามโฆษณา
เป็นตระกูลทั้งหมดมีอยู่9 ตระกูล นาคเป็นองค์มีอยู่ประมาณ 14 องค์
สำหรับคลิปนี้บาโบศิลาไปแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ
เราเน้นใช้อารมณ์เป็นเกาะ ก็คือขุดบ่อน้ำล้อมรอบองค์พญานาคจะอยู่กลางเกาะ
จัด ไป
เวลาเข้าต้องเดินผ่านสะพานนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นเกาะนาคเมืองบาดาล
ไป